ถึงเวลาค่ำคืนแต่ละคืนหน้าต่างต้องปิด到夜晚时间个个夜要关窗户เป็นเพราะกลัวผีหลอกบอกไม่ถูก บอกถูกมันเป็นโรคจิต因为怕闹鬼说不对，想法变态แต่พี่ก็มีข้อดีดีกว่าเธอน่าโดนก่อนอีก但鬼也有好处，比你会จนควายตาตัว ผีแค่เพียงแค่แลบลิ้นปีนตาหลอกใครๆ但鬼就是做鬼脸，闹每个人。ผีหรือเธอผีหรือเธอถ้าเลือกเจอฉันยอมเลือกเจอผี鬼我你如瞬间，我愿选见鬼。万圣节快乐 Happy Halloween ค่ะ星期二好สวัสดีวันอังคารด้วยนะคะ วันนี้มากับเพลง วัน Halloween ก็ต้องร้องเพลงกุ๊กกุ๊กกูค่ะ เพลงกุ๊กกุ๊กกูเคยได้ยินไหมคะ กุ๊กกุ๊กกู เพลงกุ๊กกุ๊กกูอ่านว่าคู่คู่คู่เกอ KU เสียงสี่คู่ KU เสียงสี่คู่ KU เสียงสี่คู่ GE เสียงหนึ่ง เกอเพลง กุ๊กกุ๊กกู